ไม่ไหวแล้วจริงๆ เพจเราไม่รอดแล้ว ยอดบริจาคแทบไม่มี แฮชแท็ก เพจไปไม่รอดแล้ว ช่วงนี้เพจลำบากแฮงครับ ซอยผมแหน่ได้บ่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจเทพโจ๊กผู้พิทักษ์หมูหมากาไก่ที่น่าสงสารนะครับผม วันนี้เทพโจ๊กก็ได้มาเจอน้องหมาน้อยที่น่าสงสารนะครับ น่าสงสารจังเลยอะ โดนทิ้งมาใช่ไหมยาย อุ้ยดูสิครับ ตาข้างนึงเป็นต้อด้วย น่าสงสารจังเลยอะ หมาขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ของมนุษย์นะครับผม ทำไมถึงทิ้งเขาได้ลงนะ ขอบริจาคคนละ10 บาท 20 บาทได้ไหมครับผม เพียงท่านละ10 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะมารักษาน้องหมานะครับผม เลขที่บัญชี 313 326 339 ชื่อนายนอนแคงแหงมีน้อยนะครับผม ขอบคุณครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เพจเราไม่รอดแล้ว ยอดบริจาคแทบไม่มี แฮชแท็ก เพจไปไม่รอดแล้ว ช่วงนี้ยอดบริจาคหน่อยแถวะ ไปปะเหมือนหน้าที่มึงดอกเส ขอรับบริจาคช่วยน้องหมาคนละ10-20 บาทได้ไหมครับ ยิงแอดโฆษณาเพจดีกว่าเว้ย คนสิได้เห็นหลายๆ ยอดบริจาคก็สิหลายขึ้น <laughs> โทรหาน้องจีดีกว่าเว้ย ฮัลโหล น้องจีบ่ ว่างอยู่บ่ ไปกินชาบูกัน มากับอ้ายบ่ต้องห่วงเรื่องเงินน่ะ เดี๋ยวอ้ายเลี้ยงเอง เดี๋ยวพาไปซื้อกระเป๋าลุยนำ ไปเนาะ โอเค ไว้เจอกัน
สวัสดีค่ะ ใช่คุณนอนแคงแหงน้อยไหมคะ
ใช่ครับผม อู้ ชุดข้าราชการพร้อม มาบริจาคให้น้องหมาน้องแมวบ่ครับ ช่วงนี้เพจลำบากแฮงครับ ซอยผมแหน่ได้บ่ครับ
มันบ่แม่นแบบนั้นค่ะ คือว่ามีคนร้องเรียนมาว่าเพจ
เพจเทพโจ๊กผู้พิทักษ์หมูหมากาไก่ที่น่าสงสารครับ
ค่ะ คือมีคนร้องเรียนมาว่าคุณเอาความน่าสงสารของหมูหมากาไก่ และความใจบุญของคนมาหากิน
มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะครับ เงินที่ได้รับบริจาคมา ผมก็เอาไปซื้ออาหาร เอาไปรักษาน้องหมูหมากาไก่เดะครับ
แล้วคุณซื้ออาหารให้สัตว์รักษาสัตว์จักบาทคะทั้งที่คุณบ่ได้เฮ็ดงานเลย แต่คุณมีทั้งนาฬิกา มีโทรศัพท์ใหม่ รถใหม่ ทั้งที่คุณบ่ได้เฮ็ดงานนะแหมกินดีอยู่ดีพร้อม
กะ
บ่ต้องเว้าหยังดอกค่ะ ถ้าไปชี้แจงอยู่โรงพัก มันแย่แฮงเดะนี่ ที่มาหากินบนความสงสารและความใจบุญของคนนี่
มีหลักฐานยังครับ คือมากล่าวหาผมแนวนี้ เดี๋ยวผมฟ้องหมิ่นประมาทด้วยครับ
นี่เด้หลักฐาน ว้าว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 มาพี่ว่าเป็นยังไงนะ แม่
บักลาหมาตัวบ่ อายืมหมาตัวถ่ายรูปเนี่ยได้บ่แป๊บหนึง
ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจเทพโจ๊กผู้พิทักษ์หมูหมากาไก่ที่น่าสงสารนะครับผม วันนี้เทพโจ๊กได้มาเจอน้องหมาที่น่าสงสารครับ โดนทิ้งมาใช่ไหมยาย น่าสงสารจังเลยอะดูสิครับท่านผู้ชม หมาแก่ๆแบบเนี้ยทำไมถึงทิ้งเขาได้ลง ขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆเด้อบักหลาเด้อ อุ๊ย เหม็นถือวะสกปรกก็สกปรก
มานี่มานี่
นี่เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานที่เฮานำมาแจ้งคุณ เพราะทางเฮาได้ร่วมมือกับนักสืบออนไลน์เพื่อรวบรวมหลักฐานว่าคุณน่ะเฮ็ดผิดอีหลี
ผมผิดหม่องใด มีกฎหมายส่วนใดที่มาเอาผิดผม ผมบ่ได้ไปบังคับให้ผู้ใดมาบริจาคเด้
ถ้าอ้ายคิดว่ามันบ่ผิดกฎหมายอ้ายก็ควรละอายใจแหน่เด้อครับ
เป็นเด็กน้อยอย่าปากดี คุณธรรมมันกินบ่ได้
คุณนั่นล่ะอย่าปากดี ฮู้อยู่บ่ตามมาตรา59ประกอบด้วยมาตรา341และมาตรา343ฐานฉ้อโกงประชาชนและยักยอกทรัพย์ แล้วผู้โพสต์ข้อความที่จะมีความผิดตามมาตรา 14 วงเล็บ 1 ต่อเมื่อสิ่งที่นำเสนอนั้นเป็นความเท็จ โดยมีเจตนาทุจริตหลอกลวง ซึ่งข้อมูลนั้นอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ภายในสัปดาห์นี้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงที่โรงพักด้วยนะคะ
ผมผิดหม้องใด มีกฎหมายส่วนใดที่มาเอาผิดผม ผมบ่ได้ไปบังคับให้ผู้ใดมาบริจาคเด้
ถ้าอ้ายคิดว่ามันบ่ผิดกฎหมายอ้ายก็ควรละอายใจแหน่เด้อครับ